เรียนท่านคณะกรรมการอาจารย์ทุกท่านและผู้เข้ารับฟังค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอโครงงานวิจัยสาขาชีววิทยาเรื่องการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอเพื่อชะลอการสุกของอะโวคาโด สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวTIPANAN CHAKREERAT สอง นางสาวรมิตา พุทธรักษา และ สาม ข้าพเจ้านางสาวสุวพิชชา ปัญจรักษ์วรกุล
ที่มาและความสำคัญนะคะ การสูญเสียคุณภาพของผลิตผลสดทางการเกษตรหลังการเก็บเกี่ยวจากแปลงของของเกษตรกรผู้ผลิตจนถึงผู้บริโภคเป็นปัญหาที่สำคัญมาก ซึ่งมีสาเหตุหลายประการได้แก่การสูญเสียน้ำ การเกิดบาดแผลระหว่างการเก็บเกี่ยว การขนส่งและการวางจำหน่าย การสูญเสียน้ำทำให้ผลิตผลเกิดการสูญเสียน้ำหนัก เหี่ยวและผิดรูปทรง การลดการสูญเสียน้ำออกจากผลิตผลสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเคลือบผิวด้วยสารเคลือบผิว ปัจจุบันประเทศไทยยังคงนำเข้าเพคตินในราคาที่ สูง ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า สามร้อย ล้านบาทต่อปี โดยวัตถุดิบส่วนใหญ่จะใช้จากกากผลแอปเปิลและผลไม้ตระกูลส้ม ดังนั้นผู้วิจัยจึงนำใบเครือหมาน้อย ซึ่งใบเครือหมาน้อยเป็นพืชเมืองร้อน มีลักษณะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว รูปร่างใบเป็นรูปหัวใจ หน้าใบและหลังใบมีขนสีน้ำตาล ประโยชน์ทั่วไปจะนำใบเครือหมาน้อยขยำกับน้ำและตั้งทิ้งไว้ จะแข็งตัวเหมือนวุ้น จากนั้นนำมาปรุงอาหาร อีกทั้งหมาน้อยยังมีคุณสมบัติเป็นสมุนไพร และนำเปลือกของพืชผลไม้ที่เหลือทิ้งอย่างเปลือกส้มโอ ซึ่งเป็นส้มเปลือกหนาชนิดหนึ่งที่พบมากในประเทศไทยยังมีคุณสมบัติเป็นสารก่อเจล ที่มีประสิทธิภาพเทียบเคียงกับเพคตินทางการค้ามาสกัดเพคติน โดยใช้วิธีสกัดหยาบ โดยใช้น้ำกลั่นกรดซิตริกและเอทานอลเป็นตัวสกัดค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาผลของสารสกัดเพคตินจากใบเครือหมาน้อย และเปลือกส้มโอที่มีผลต่อการชะลอการสุกของอะโวคาโด สอง เปรียบเทียบการสุกของอะโวคาโดระหว่างอะโวคาโดที่ไม่ได้ถูกเคลือบโดยสารเพคติน และอะโวคาโดที่ถูกเคลือบโดยสารเพคติน ที่สกัดจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอ สมมติฐานนะคะ หนึ่ง การเคลือบอะโวคาโดด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอสามารถชะลอการสุกได้จริง สอง การเคลือบสารเพคตินที่สกัดจากใบเครือหมาน้อยให้ประสิทธิภาพในการชะลอการสุกของอะโวคาโดได้ดีกว่าสารเพคตินที่สกัดจากเปลือกส้มโอ ตัวแปรที่ศึกษานะคะ ตอนที่หนึ่ง ศึกษาประสิทธิภาพของสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอในการชะลอการสุกของอะโวคาโด ตัวแปรต้นอะโวคาโดที่ไม่ได้ถูกเคลือบ อะโวคาโดที่เคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอ ตัวแปรตาม สี น้ำหนัก และขนาดของอะโวคาโด ตัวแปรควบคุม ชนิดของอะโวคาโด อุณหภูมิ ระยะเวลา และจำนวนชั้นที่เคลือบ ตัวแปรที่ศึกษาตอนที่สอง เปรียบเทียบสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอที่ชะลอการสุกของอะโวคาโดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน ตัวแปรต้น อะโวคาโดที่เคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและส้มโอ ตัวแปรตามสีน้ำหนัก และขนาดของอะโวคาโด ตัวแปรควบคุมอะโวคาโด อุณหภูมิ ระยะเวลา และจำนวนชั้นที่เคลือบค่ะ
การดำเนินงานตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วิธีการสกัดเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอ นำใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอมาชั่งอย่างละ สามร้อย กรัม ปั่นและพักเอาไว้เตรียมน้ำกลั่นผสมกรดซิตริก หนึ่งต่อสอง ผสมกับใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ทิ้งไว้ สอง ชั่วโมง นำไปต้มให้เดือดเป็นเวลา ยี่สิบ นาที พักให้อุ่นแล้วนำไปกรองด้วยผ้าขาวนำส่วนของเหลวไปตกตะกอนด้วยการผสมกับเอทานอลในอัตราส่วน หนึ่งต่อสี่ กรองเอาตะกอนเพคตินไปอบในอุณหภูมิ แปดสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา ห้า ชั่วโมง นำเพคตินไปบดให้เป็นผง วิธีการดำเนินงานตอนที่ หนึ่งจุดสอง ศึกษาประสิทธิภาพของสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอในการชะลอการสุกของอะโวคาโด นำผงเพคตินทั้งจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอที่ผสมน้ำกลั่นในอัตราส่วน สองต่อสาม ให้เกิดเจล นำสารที่ได้ไปเคลือบอะโวคาโด วางอะโวคาโดไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา ห้า วัน สังเกตและเทียบผล วิธีการดำเนินงานตอนที่สอง เปรียบเทียบการชะลอการสุกของอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน ซึ่งวิธีการดำเนินงานจะเหมือนกับการทดลองใน ตอนที่ หนึ่งจุดสอง เราจะวิเคราะห์ว่าการเคลือบสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยหรือเปลือกส้มโอให้ประสิทธิภาพได้ดีกว่ากันค่ะ
ตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่ หนึ่งจุดสอง ศึกษาประสิทธิภาพของสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอในการชะลอการสุกของอะโวคาโด โดยที่สิ่งที่เราสังเกตได้แก่น้ำหนักขนาดแล้วก็สีของอะโวคาโดค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะการทดลองนะคะ ได้แก่อะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากเปลือกส้มโอ แล้วก็อะโวคาโดที่ไม่ได้เคลือบด้วยเพคตินค่ะ แต่แต่ละแบบนะคะจะแบ่งตัวอย่างอะโวคาโดออกเป็น สาม แบบ โดยที่เราจะบันทึกผลข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันที่ ห้า จากนั้นเราจะหาค่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักแล้วก็ขนาด ซึ่งสามารถสรุปได้ว่าอะโวคาโดที่ไม่ได้เคลือบด้วยเพคตินนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักแล้วก็ขนาดที่มากกว่าอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคติน ไม่ว่าจะเป็นเพคตินจากใบเครือหมาน้อยหรือว่าเปลือกส้มโอค่ะ และการเปลี่ยนแปลงของสีก็จะเป็นดังตารางนี้ค่ะ แล้วขอยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างเพื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะคะ โดยที่อะโวคาโดที่ไม่ได้เคลือบด้วยเพคตินจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนตั้งแต่วันที่สอง และอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยเพคตินไม่ว่าจะเป็นเครือหมาน้อยหรือว่าเปลือกส้มโอค่ะ จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ ห้า เป็นต้นไปค่ะตารางบันทึกผลการทดลองในตอนที่ สอง เปรียบเทียบการชะลอการสุกของอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน สิ่งที่เราสังเกตได้แก่น้ำหนักขนาดสีของอะโวคาโดค่ะ โดยที่ตารางการทดลองในตอนที่สองนะคะ จะเหมือนตารางการทดลองในตอนที่ หนึ่งจุดสอง เลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากเปลือกส้มโอ แล้วก็ใบเครือหมาน้อย โดยที่สามารถสรุปได้นะคะว่าอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากเปลือกส้มโอค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักแล้วก็ขนาดที่น้อยกว่าอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อย และสีค่ะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงดังตารางนี้เลยนะคะ เราจะขอยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างเพื่อเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนค่ะ โดยที่อะโวคาโดทั้งอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยแล้วก็เปลือกส้มโอเนี่ยค่ะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ ห้า เป็นต้นไปค่ะ สรุปผลและอภิปรายผลการทดลอง ตอนที่ หนึ่ง ศึกษาประสิทธิภาพของสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกส้มโอในการชะลอการสุกของอะโวคาโด จากผลการทดลองในตอนที่ หนึ่ง สรุปได้ว่าการที่เคลือบอะโวคาโดด้วยสารเพคตินไม่ว่าจะเป็นเพคตินจากใบเครือหมาน้อยหรือว่าเปลือกส้มโอก็ตาม สามารถชะลอการสุกของอะโวคาโดได้จริง เมื่อเปรียบเทียบกับอะโวคาโดที่ไม่ได้เคลือบด้วยเพคติน จะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ได้แก่ เริ่มมีสีเข้มปรากฏขึ้น น้ำหนักลดลง ขนาดลดลงเล็กน้อย ตอนที่ สอง เปรียบเทียบการชะลอการสุกของอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อยและเปลือกของส้มโอได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน จากผลการทดลองที่ สอง สรุปได้ว่าการเคลือบอะโวคาโดด้วยเพคตินจากเปลือกส้มโอให้ประสิทธิภาพการชะลอการสุกได้ดีมากกว่าอะโวคาโดที่ถูกเคลือบด้วยสารเพคตินจากใบเครือหมาน้อย โดยจะสังเกตจากสี ขนาด และน้ำหนักของอะโวคาโด หาค่าเฉลี่ยของน้ำหนักและขนาด แล้วนำไปหาค่าความแปรปรวน เพื่อทราบความกระจายของข้อมูลนั้น ว่าข้อมูลนั้นกระจายมากน้อยกว่ากันเพียงใด ทำให้พบว่าค่าการกระจายของน้ำหนักและขนาดของอะโวคาโดที่เคลือบด้วยเพคตินจากส้มโอ มีการกระจายข้อมูลน้อยกว่าอะโวคาโดที่เคลือบด้วยเพคตินจากใบเครือหมาน้อย นั่นหมายความว่าน้ำหนักและขนาดของอะโวคาโดที่เคลือบด้วยเพคตินจากเปลือกส้มโอ มีการเปลี่ยนแปลงน้อยกว่าอะโวคาโดที่เคลือบด้วยเพคตินจากใบเครือหมาน้อย